สวัสดีครับผม DEEN Vlog นะครับผมดีใจมากนะครับทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่นะฮะไม่ต้องแปลกใจนะฮะวันนี้ไม่ใช่คลิปสั้นไม่ใช่ไม่ใช่คลิปอะไรต่างๆทุกคนเป็นคลิป เป็นคลิปสั้นยาวๆนิดนึงทุกคนวันนี้นะฮะผมจะมาทำคลิป ASMR ทุกคนเดี๋ยวผมจะมากินให้ทุกคนดูทั้งคลิปเลยทุกคนรับรองฟินแน่นอนทุกคนตอนนี้ผมบอกเลยว่าคนตัดผมอยู่ที่อเมริกาทุกคนดูการกินข้าวยำของผมนะไอ้นี่คือผักจากสวนทุกคนผักจากหน้าบ้านเนี่ยเพิ่งเด็ดเมื่อกี้ทุกคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองดูทุกคนเดี๋ยวพอตอนกินเดี๋ยวคนตัดผมเพิ่มเสียงให้ทุกคนนี่คือข้าวยำสูตรปักใต้ทุกคนเป็นข้าวยำสมุนไพรปักใต้นะฮะเป็นข้าวยำของนราธิวาสทุกคนเดี๋ยวผมจะกินให้ดูแบบจริงๆจังๆนะว่าแบบเวลาเขากินจริงๆอ่ะเขาจะกินกันยังไงทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะทุกคนผมบอกเลยของดีทั้งนั้นทุกคน ปกติข้าวยำเขาไม่กินกับน้ำอัดลมนะทุกคนผมก็ต้องขออภัย ทุกคนเอ้ย เปิดพัดลมก็ไม่ได้ร้อนมากเลยโอเคทุกคนวิธีการกินนะฮะทุกคนตักข้าวมาทุกคนข้าวเวลาตักเนี่ยไม่ต้องเยอะทุกคนดูนี่ประมาณนี้เนี่ยข้าวเวลาตักไม่ต้องเยอะทุกคนแบบทัพพีแบบครึ่งทัพพีก็ได้ทุกคนประมาณนี้เพราะว่าพอเวลาเราใส่ผักเนี่ยพอเวลาเราใส่อะไรต่างๆเนี่ยใส่แล้วข้าวมันจะเต็มทุกคนเดี๋ยวผมกินให้ดูนะไอ้นี่คืออาหารที่พวกเรากินกันทุกวันทุกคน
กีต่อชอบมาแก่เขายำงานประจำคือบวะแขต่อ
<laughs> เมียผมชอบ <laughs> นี่คือน้ำบูดูเอาน้ำบูดูก่อนเลยไอ้นี่คือเด็ดที่สุดทุกคนน้ำบูดูน้ำบูดูคือเขาเขาจะเอาพวกปลาชิงชังอ่ะปลาตัวเล็กๆอ่ะทุกคนที่จับมาจากอ่าวของสามจังหวัดอ่ะอ่าวพื้นบ้านอ่ะเขาจะเอามาแล้วก็เขาจะเอามาหมักทุกคนแล้วก็เอาไปใส่ในโอ่งประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เดือนอ่ะหมักเสร็จแล้วทุกคนเขาเอาบูดูอย่างเงี้ยเอาไปต้มอีกทุกคนใส่พวกตะไคร้พวกข่าพวกใบมะกรูดพวกหอมทุกคนใส่ไปแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวอ่ะน้ำตาลโตนดอ่ะทุกคนเอาไปต้มทุกคนเพื่อให้มันได้กลิ่นสมุนไพรอีก ทุกคนกลิ่นคือใช่ทุกคนใส่หนึ่งช้อนโต๊ะทุกคนนะอย่างนี้ สิ่งต่อไปที่เราจะใส่นะฮะทุกคนคือนี่เลยทุกคน นี่คือมะพร้าวคั่วทุกคนใส่หนึ่งช้อนโต๊ะทุกคนหอมๆสิ่งต่อไปที่เขาใส่นะฮะทุกคนคือนี่ทุกคน นี่คือปลาตาโตทุกคนเขาเอาปลาตาโตเนี่ยไปต้มกับเกลือทุกคนพอมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆทุกคนเขาเอาเนื้อออกมาแล้วก็เอามาคั่วทุกคนไอ้นี่คืออร่อยมากปลาแบบไม่คาวทุกคน คนตัดสงสารมากทุกคนผมบอกเลย <laughs> ของดีทุกคนของดีสิ่งต่อไปที่ใส่นะไอ้นี่จะเป็นของหลักที่ขาดไม่ได้สามอย่างนี้ของหลักที่ขาดไม่ได้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะฮะทุกคนก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเวลาเรากินปกตินะถ้าสูตรของบ้านผมนะก็คือกินกับอะไรก็ได้จะกินกับหมี่ก็ได้จะกินกับถั่วฝักยาวแครอทแตงกวามะม่วงมะนาวส้มโอนะฮะทุกคนใบชะพลูใบต่างๆกินได้หมดแล้วแต่เราจะกินเราชอบผักแบบไหนเราเรากินได้หมดนะฮะทุกคนแป๊บนึง อันนะ ร้อนมากเลยเราสามารถเอาไปกินกับพวกไก่ทงไก่ทอดก็ได้นะทุกคนนี่เรามีไข่ต้มไอ้นี่เป็นไข่เป็ดนะฮะทุกคนไข่เป็ดออร์แกนิกที่แม่ยายผมเขาเลี้ยงเองนะทุกคนแล้วก็มีพวกเนี่ยถั่วฝักยาวมีใบชะพลูไม่ได้นี่ตามมาดูเลยดิว่าใบอะไรเดี๋ยวเขาว่าดินโง่จ้ะมาเร็วๆนี่ใบอะไร
ถั่วฝักยาว
นี่
ใบเม็ดมะม่วงหิมพานต์
นี่
นี่ยอดสะตอ อันนี้ยอด
ยอดกระถินทุกคน ผักที่เราอยากจะกินเราใส่ได้หมดทุกคนแล้วก็มีมะม่วงเบาทุกคนมะม่วงเบาก็ใส่ได้บ้านผมบางที่ก็ใส่หมี่ด้วยทุกคนใส่พริกป่นทุกคนอันนี้แล้วแต่นะใส่พริกไทยก็ได้ทุกคนนี่พริกป่นแล้วแต่ชอบชอบเผ็ดมากก็ใส่มากทุกคนบีบมะนาวฮะ
ใส่มะม่วงแล้วบีบมะนาว
คือผมเป็นคนอยากได้อะไรที่มันจี๊ดจี๊ดอะเผ็ดก็เผ็ดจี๊ดจี๊ดเปรี้ยวก็เปรี้ยวจี๊ดจี๊ดทุกคนแล้วก็คลุกให้เข้ากันฮะทุกคน นี่คือจานของผมตอนนี้นะฮะทุกคน ดูดิ น่ากินมากทุกคนข้าวยำสูตรปักใต้ทุกคนแล้วก็กินกับหมี่แล้วก็ไข่เป็ดออร์แกนิกต้มทุกคนเดี๋ยวผมกินให้ดูฮะ ข้าวเกรียบทุกคน อืม เพิ่มพริกอีกนิดนึงทุกคนรู้สึกว่ามันยังไม่เผ็ดอีก ใส่เข้าไปทุกคนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทุกคน ดูทุกคน สมุนไพรทั้งนั้นทุกคน ผมจะบอกว่าถ้าเรากินอยากจะให้กินแบบข้าวยำแบบสะใจจริงๆนะต้องทำเองเพราะว่าถ้ากินที่ร้านอ่ะเราจะไปเพิ่มเรื่อยๆไม่ได้นะนึกออกไหมพวกผักพวกอะไรเงี้ยถ้าผมกินเองนะสามจานเนี่ยกินหมดทุกคนสังเกตนะข้าวเมื่อกี้ตักมาน้อยมากๆทุกคนพอกินจริงๆอ่ะมันเยอะทุกคนเต็มจานเลย อืม อัลฮัมดุลิลละก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนผมจะบอกว่านี่คือหนึ่งในความฝันของผมที่ผมจะทำคลิปแบบ ASMR ด้วยผสมผสมกันไปคือผมผมชอบผมมีความสุขในการทำอย่างนี้แล้วก็ผมพูดตรงๆเลยว่าฟินมากๆทุกคนเวลาทำอ่ะผมชอบกินมาม่าเกาหลีกินอะไรเงี้ยโอ้โหอยากจะกินพิซซ่งพิซซ่าอีกทุกคนใครอยากจะส่งมาให้ผมกินได้นะทุกคนเดี๋ยวผมกินให้ดู <laughs> ชอบผมชอบมากถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะฮะคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะผมจะได้ทำอีกแน่นอนฮะหลังจากนี้เราจะมีคลิปภาษาอังกฤษอะไรต่างๆแน่นอนแต่ว่าให้หลังโควิดก่อนนะฮะทุกคนแล้วก็ค่อยว่ากันนะฮะทุกคนแล้วก็ไปดูนะครับว่าคลิปหน้าจะทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้ขอโทษคนตัดด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็เอาไว้เจอนะฮะทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ